เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมประสิทธิ์ ปัทมผดุงศักดิ์ผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลจังหวัดปทุมธานีเขต 7 อำเภอลำลูกกาธัญบุรีและอำเภอหนองเสือนะครับ วันนี้นะครับผมขอมีส่วนร่วมอภิปรายนะครับสนับสนุนพรบการรับรองเพศคำนำหน้านามและการคุ้มครองบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศนะครับ ท่านประธานครับผมอภิปรายมาประมาณ30ครั้งนะครับตั้งแต่เปิดสมัยประชุมคราวที่แล้วนะครับ ผมไม่เคยใช้คำนำหน้านามเลยนะครับไม่เคยใช้คำว่านายนำหน้าคำว่าประสิทธิ์เลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งเพราะว่าผมมีความเข้าใจในส่วนของผู้มีความหลากหลายทางเพศนะครับ ท่านประธานครับวันนี้นะครับผมก็มาทำงานปกติเลยนะครับเดินมาทำงานปกติร่วมอภิปรายปกติในกฎหมายที่ปกติ ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้นะครับเพราะว่าหลายท่านมองเห็นว่ากฎหมายนี้ไม่ปกติ กฎหมายนี้มีความก้าวหน้าเกินไปกฎหมายนี้ยังไม่ถึงเวลา แต่ผมก็ขอเรียนให้ทราบตรงนี้นะครับว่ากฎหมายฉบับนี้ไม่ได้แปลกแตกต่างจากหลายๆประเทศเลยนะครับ มีมากกว่า30ประเทศนะครับที่ยอมรับความหลากหลายทางเพศและให้มีการระบุเพศหรือว่าระบุเป็นเพศที่3นะครับกว่า30ประเทศทั่วโลกเราไม่ใช่ประเทศแรก แม้แต่ประเทศปากีสถานหรืออินเดียนะครับซึ่งเป็นประเทศที่มีความเคร่งครัดในศาสนามากๆและก็มี กฎหมายที่ต่อต้านนะครับต่อต้านเพศการลักร่วมเพศมาเป็นพันๆปีนะครับปัจจุบันนี้ก็มีการยอมรับเพศที่3แล้วนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องของปกติของมนุษยชาติในปัจจุบันนะครับเป็น กฎหมายระหว่างประเทศและก็เป็นสิทธิมนุษยชนด้วยนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นของบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศนะครับผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ยกตัวอย่างของรายที่1นะครับนักธุรกิจเจ้าของคลินิกเสริมความงาม นักธุรกิจรายนี้นะครับเดินทางไปต่างประเทศบ่อยมากและมีครั้งหนึ่งนะครับพาสปอร์ตใกล้จะหมดอายุก็เลยไปต่อพาสปอร์ตก่อนเพื่อจะเดินทางไปสวิตเซอร์แลนด์นะครับแต่เมื่อไปถึงกรมการกงสุลของประเทศไทยนะครับไปต่อพาสปอร์ต กลับถูกเหยียดว่า หน้าไม่ตรงปกนะครับเพราะว่า นักธุรกิจรายนี้เป็นกระเทยนะครับไปทำศัลยกรรมมาแล้วก็หน้าตาสวยกว่าเดิมนะครับก็เลยบอกว่าหน้าไม่ตรงปก ผมขออ่านเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่ผิดนะครับเจ้าหน้าที่จุดซักฟอกนะครับจุดซักฟอกประวัตินะครับไม่ให้ผ่านและ บล็อกพาสปอร์ตของตนเนื่องจากหน้าไม่ตรงปกนะครับและใช้คำพูดหยาบคายเสียดสีว่าเป็นสาวประเภท2จะต้องระวังเป็นพิเศษเพราะกลัวข้ามประเทศไปแล้วจะทำผิดกฎหมาย ซึ่งตนเองนะครับมองว่าเป็นการเลือกปฏิบัติ ระหว่างเพศนะครับเมื่อให้เหตุผลแล้วนะครับว่าจะยื่นเดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปทำธุรกิจก็ยังไม่ได้รับการตอบสนองนะครับ สุดท้ายนะครับตนก็ไม่ได้ต่อพาสปอร์ตแล้วก็เลยขอวีซ่าเลยแล้วก็ไปสวิตเซอร์แลนด์ได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่กลับมีปัญหาที่กรมการกงสุลอันนี้เป็นเคสที่เกิดขึ้นในข่าวนะครับผมอ่านตามข่าวเพื่อป้องกันการผิดพลาดนะครับ เรื่องที่2นะครับจะมีนักแสดงโชว์ของ ไทยนี่นะครับมีความหลากหลายทางเพศแต่ว่าการแสดงโชว์ของเขาเป็นที่ต้องการของต่างประเทศจึงต้องเดินทางไปโชว์ตัวไปโชว์การแสดงหลายๆประเทศแล้วบางครั้งนะครับเกิดปัญหาว่าไม่สามารถผ่านด่านตม.ของต่างประเทศได้นะครับเนื่องจากว่าพาสปอร์ตยังเป็นนายอยู่แต่รูปร่างเป็นผู้หญิงแล้วนะครับ บางคนถูกตรวจถึงแม้กระทั่งให้เปลื้องผ้านะครับเพื่อตรวจดูว่าเพศตรงหรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้ก็กลายเป็นปัญหานะครับแทนที่เราจะได้ไปสร้างเม็ดเงินกลับมาประเทศแต่กลับถูกบล็อกเพราะเรื่องตรงนี้นะครับ ท่านประธานครับ ผมอยากให้ท่านประธานและก็ สมาชิกผู้มีเกียรติในสภาเหล่านี้นะครับลองดูไปที่มอนิเตอร์ของเรานะครับดูไปที่หน้าจอมุมล่างขวา ท่านเห็นอะไรไหมครับ ล่ามภาษามือของเรา ทำไมเราจึงต้องมีล่ามภาษามือ เพราะเรามีผู้พิการทางการได้ยินนะครับ ในประเทศไทยมีอยู่2ล้านคน นับเป็น 3% ของ คนไทยทั้งหมดนะครับ เรายังมีล่ามภาษามือเพื่อให้คนที่มีความพิการทางการได้ยินนะครับได้รับรู้ได้สัมผัสเหมือนกับพวกเรานะครับให้รู้สึกว่าเป็นคนปกตินะครับ และกลุ่ม LGBT นะครับท่าน มีมากกว่านี้เยอะ มี4ล้านคนนะครับอย่างน้อยๆนะครับที่ลงบันทึกไว้มี4ล้านคนหรือประมาณ 6% นะครับ ทำไมเราถึงไม่ออกกฎหมายเพื่อเอื้อให้เขารู้สึกเป็นปกติเหมือนพวกเราครับท่าน อันนี้คือสิ่งที่เราสามารถทำได้ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับสมาชิกผู้มีเกียรติ ในสภาเราเข้ามาเพื่ออะไรเพื่อทำงานให้ประชาชนใช่ไหมครับ เพื่อให้ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมกับเรารู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทำไมเราจะต้องแบ่งแยก ทำไมเราจะต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขาถูกเหยียดไม่ปกติ อันนี้นะครับอยากฝากให้ทุกท่านได้คิดดูนะครับถ้าท่านคิดไม่ออกก็ลองมองอีกครั้งหนึ่งนะครับมอนิเตอร์มุมล่างขวาของเรานะครับ สุดท้ายนะครับท่าน ถ้าท่านมีเพื่อนอยู่ในกลุ่ม LGBT นะครับท่านลองไปถามเขาดูถึงกฎหมาย ฉบับนี้ นะครับท่านลองไปถามเขาดู ผมเคยคุยแล้วเขาบอกว่าเขารอกฎหมายฉบับนี้มาทั้งชีวิต ทั้งชีวิตนะครับท่าน ไม่ใช่แค่1ปีหรือ2ปีแต่เขารอมาทั้งชีวิตแล้วเราจะเอาความหวังของเขาออกไปเหรอครับ ถ้าท่านมีความรู้สึกเพื่อประชาชนจริงๆถ้าท่านเห็นแก่กลุ่ม LGBT จริงๆท่านต้องยอมรับกฎหมายฉบับนี้แล้วเราไปแก้ปัญหาที่มีต่อไปด้วยกันในคณะ กรรมการวิสามัญครับท่าน เราไม่ควรปิดโอกาสตั้งแต่ตรงนี้ครับขอบคุณครับ